สวัสดี Dailyvlog นะครับ เป็นไงบ้างครับกับวันสงกรานต์ที่ผ่านมา และหลายคนนะครับก็อาจจะได้หยุดพักผ่อน ได้พักชาร์จแบต ได้เจอครอบครัวนะครับ หยุดกันหลายวันนะฮะ กระเตี๋ยว มีเส้นแล้วบ้างเนี่ย
มีมีเส้นเล็ก กำลังเดือดเลยมั้งน้ำอ่ะ
แต่บางคนก็ไม่ได้หยุดเลย บางคนก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่ได้พักได้ผ่อน สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีผมที่เป็นเพื่อนอยู่ ถามว่าเป็นเพื่อนยังไง ก็เหมือนกันครับ ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะครับ ทำงานเหมือนกัน
น้ำเรากำลังไอ้นี่เลย
กำลังเดือดเลยโอ้โหผ่าน
กำลังระเบิดเลย
แอนทำอะไร กินอะไร
ส่วนเนื้อหาที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ก็อยากจะชม อ่า อยากจะชื่นชมนะครับ YouTube นะครับ ที่เหมือนจะเปลี่ยนแปลงอัลกอริทึมนะครับ จากที่ผมใช้งานมานะครับ สักระยะหนึ่งประมาณ สองสาม เดือนนี้นะครับ สองสาม เดือนหลังนี้นะฮะ ผมเห็นว่า YouTube เนี่ย เขาเริ่มที่จะผลักดันนะครับ อ่า คลิปที่ คลิปที่เป็นผู้ใช้หน้าใหม่คลิปที่เป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่นะครับ เริ่มผลักดันนะครับ ให้ขึ้นฟีดมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ผมเห็นหลายๆช่องนะครับ ที่เริ่มเริ่มหัดทำ YouTube เริ่มถ่าย YouTube เต็มไปหมดเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าผม เอ่อ ดีใจนะครับ ที่ ที่ได้เห็นคลิปอะไรที่ไม่ใช่คลิปไวรัลอ่ะ เป็นคลิปทั่วไปไง ผม ผมชอบดูนะ ผมชอบดู ชอบเข้าไปดู ชอบเข้าไปกดดูนะครับ พวก อ่า พวกเพื่อนๆที่เขาอัพคลิป เพิ่งหัดทำอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆบางคนที่เขาเพิ่งหัดทำแล้วเขาก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะครับ ก็อัพมาครึ่งชั่วโมง ผมก็ดูจนจบอะเนาะ เปิดทิ้งไว้ เปิดฟังเขาบ่นเขาพูดอะไรนะครับ ผมว่ารู้สึกว่ามันมัน เออผมชอบดูประมาณนี้นะ ไม่รู้สิ อาจจะผมก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำ คอนเทนต์แนวนี้ด้วยเนาะ แนว vlog แนวชีวิตประจำวันนะครับ
ไม่ลงมากินทียังว่า แซ่บไหมล่ะ แซ่บ
หนูปรุงหวานเจี๊ยบเลย
หมูปรุงหวานเจี๊ยบเลย
เอ้า มันไม่ใส่น้ำส้มเหรอ น้ำส้มหมดเหรอ ใช่
นี่
เราชอบแบบหวาน
โอ้เราชอบชอบอย่างนั้นอืม
อ๋ออ่ะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ครีเอเตอร์หน้าใหม่นะครับ เป็น มีกำลังใจมากขึ้นที่จะทำนะครับ ก็ต้องขอชมเชย YouTube ในจุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยที่มองเห็น คนตัวเล็กๆนะครับ ผลักดันให้เขาขึ้นมาได้ทำอะไรพวกนี้นะครับ โดยคลิปไวรัลส่วนใหญ่ผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะไปเน้นหนักดูทางพวกนี้มากกว่านะครับ พวกช่องใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะครับ พอคลิปไวรัลคลิปช่องดังๆเขาทำมันก็เริ่มจำเจแล้วเนาะ
สี
สงกรานต์อินเดีย ตักน้ำข้างคูไปสาดเลย <laughs>
โอ้โห ตายตายตายแล้วเจออย่างเงี้ย
เอาเอสเปรสโซ่แก้ว เป็นหวานหวานน้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ อยากจะบอกเพื่อนๆที่เริ่มหัดทำ YouTube นะครับ ก็ทำไปเถอะนะครับ อย่างน้อย มันก็ต้องเด้งมาหาผม แล้วผมคนหนึ่งแหละที่จะดูคุณนะครับ
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนเลย
การ <laughs> กินอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลย นี่ก็เป็น vlog สั้นๆนะครับ หลังจากวันสงกรานต์นะครับ ก็นี่ฮะชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละครับ พยายาม happy กับทุกๆวันเข้าไว้นะครับ แล้วเจอกัน vlog หน้า สวัสดีครับ